รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าตองหนึ่งนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ ภาษีไม่ขาด ล้อใหม่ ยางใหม่ แบตใหม่ ฟิล์มใหม่ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายแล้ว สภาพสีก็ไม่น่าเกลียดค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ กว้างๆ นั่งสบายใช้งานได้ดีนะคะ สามารถขับทางไกลได้ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะทุกท่านถึงรถจะอายุเยอะแต่สภาพดีนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติ แอร์เย็นเชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถติดต่อผู้ขายด้วยตนเองตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมรายละเอียดต่างๆไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ